สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกันนะคะ เปเป้ให้คุณตามาเจิมรถเพิ่น อาออกตัวเปเป้
ฮะ
อาออก เปิดประตูออก
ต้องบอกเลย
มาเอากับเปิดประตูเพิ่นสิรดน้ำมงน้ำมนต์
โอ้ถ้าสูดแล้วเพิ่นพุ่นยังไงเพิ่นโลด
เอาก็ต้องไขละอาให้เพิ่นเบิ่ง
บ่ ยันสัตว์มันตาม เจ้าก็เลยเห็นเด้เฮานั่งอยู่ไหนถ้าออกมายังใกล้เพิ่นนะ
เอาติอ๋อ นี่ค่ะพี่น้อง มื้อแลงเลขลาวเพิ่นว่า เลขลาว
ออกฮานอยเมื่อวานสามโตตรงเลย
น่า
หมู่แชทมาบอกมันได้ซื้อเลยนะ
ที่ อันนี้คือวัดบ้านเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง วัดบ้านนาคะเนาะ วัดบ้านนาคะเนาะนะคะ คุณแฟนเอานี้ อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะกุญแจรถคุณแฟนเนี้ย
คือบ่อันนั้น นั่งท่าเด้อ
ค่ะ พี่น้องอันตัวนี้ล่ะ อันที่ว่าอันนี้นะพี่น้อง อันที่เจ้าอาวาสวัดเพิ่นถูกเลขนะพี่น้อง ถูกเลขก็เลขลาวรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ได้เงินอยู่ประมาณจักล้าน ประมาณล้านหนึ่งนี่ละมั้ง เพราะว่าแจ็คพอตหกโต เลขหกโตเพิ่นว่านั่นนะ มื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องมารดน้ำนะคะ พี่น้อง แล้วก็เอารถมาเจิม เพื่อเป็นสิริมงคลทำมาหากินจ้ะ อันนี้เปเป้ก็สิประมาณแต่งขัน แต่งขันห้าบ่คะ
แม่น
แต่งขันห้า โอ้ยบ่เปิดพัดลมเลยบ่เปเป้
ได้สิไป คือมาฮ้อนครับเนาะ
หือ
มันคืออยู่ฮ้อนไม่ได้เลยเนาะ กันว่า อยู่หนาวก็หนาวโพด พอจะอันเอาหยังขึ้นมา มื้อนี้มื้อจบมื้องามเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นวันศุกร์ค่ะพี่น้อง
มื้อค่ำมื้อคูณ มันสิเปิดพัดลมก่อน
บอกว่า ลูกไก่ ลูกไก่
ซากบ่ จ้างสองฟองเนาะ แล้วก็เอานกยูง นกยูงเอา 04 เนาะ 12 เนาะ เบิดบ่ เอาไปอีก คือตัวที่ ตัวที่คอยเก็บไว้เด้อ แต่จะเอาไปอีก เบิดบ่
สู้คนบ่ยังผู้แฮนน่ะ สู้คนบ่ยังผู้แฮน เรือเฮอหญ้าผู้เฮอ
นั่นแหละ กระตุ้นนะหมดนะ
ยัง
กระตุ้น ไอ้โจ้ แบ่งกันหน่อยนะ
เอาเหรอ
มันสิออกมา อ่ะ ลงตีละ อธิษฐานอ่ะ ปะตาคือหูมันออกรถตา เจ้าคือหู
ในเขาลงเพชรแต่ว่าชื่อเรียกฝ่ายเขาว่า
มันออกล่างสามตัวตรงเลย 549 ออกล่างสามตัวตรงเลย เอาเลยยัง
สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตาธิคุณะสัมปันนาคาโต โส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติอุปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปรมัตถะปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตาธิคุณะสัมปันนาคาโต โส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะอุปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตาธิคุณะสัมปันนาคาโต โส ภะคะวา อธิฏฐานะปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะปรมัตถะปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตาธิคุณะสัมปันนาคาโต โส ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาอุปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตาธิคุณะสัมปันนาคาโต โส ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาอุปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขา
ฮะ
เขางัว
บ่
นี่เขามันสองเขา อันนี้หน้างัว ไอ้ว่างัว บ่งัวก็มันกวางแล้ว
กวางเนาะ
เออ
เอามา ตาจับเบิ่ง
กวางก็เป็นงัว
นั่นนะยาไปฉีดเชื้อรถนะรถแล้วก็ให้นะ กินกันอยู่ในพา
เออเพิ่นผู้
คุณตา
ฮะ
ไอ้จอกยางมันที่
จอกยางจริง
เออยาผู้แห้งก่อนอย่างนี้
ผูกแขนเด็กทุกคน
ถ้าผู้แค่อยู่หน้ารถนั่นแหละ
มาผูกแขน
เลขคืองามเจดาจะมาเป็นก้าวหน้าก้าวล่าง อันนี้เลขกะมีแต่59
นี่49อันนี้ก็49 549เลขควาย
มันนานแต่อะไรคือสักตัวเลขคือออกมากับ
นี่
ค่ายกับรถเลย5999นี่
นี่เป็นไง
เออยาผู้เออยาเอ้ย
เดี๋ยวพี่หยด
โอเคค่ะพี่น้อง
นี่น่าชัดนี่นะตายแล้ว
ถ่ายแล้วค่ะ คุณตา
ตายเมื่อกี้
<laughs> ถ่ายแล้ว
ว่ามันแจ้ง
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเลขเอาโศกเอาไส้เด้อค่ะ พี่น้องเจกระทายนี่คุณตาเลขในขันน้ำมนต์
อะไรมาเลยเออ
เตรียมรถจ้ะพี่น้อง
เพื่อนเจ้าเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
อ๋อคักเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง วิธีเจิมรถคุณทราย
เอาจุดได้พี่ปอ
จุดเหรอจุดแท่งบ่
โดยจุด
ที่เนาะ
เอาจุดนี้
อ่า
บนนี้ก็ได้สองจุด
บนนี้ก็ได้เนาะ
ที่วัดบ้านนาค่ะเนาะค่ะพี่น้อง
ได้งานเจิมให้เด้อ
โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย เตรียมรถพี่น้อง สูดน้ำรถ รดน้ำ มื้อสั้นวันดี ออกมื้อ 1 ค่ำ เดือน 3 ออกมื้อ 1 ค่ำเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อค่ำมื้อคูณ โอนเงินโอนทอง พาหาเงินหาคำได้บัดนี้ ลูกสายไป
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย